สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ นนทิยาค่ะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูเนจะให้ความรู้ในเรื่องของคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ซึ่งต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วที่เป็นคำราชาศัพท์นะคะ ซึ่งคำราชาศัพท์ก็หมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ด้วยเช่นกันค่ะ ครูเนก็จะนำตัวอย่างมาบางส่วนให้นักเรียนได้ทราบกันนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าฉันนะคะ ฉอฉิงไม้หันอากาศนอหนู ไม่ใช่ของฉันตัวฉันนะคะ ฉันตัวนี้เป็นคำกริยาค่ะ หมายถึงกินนะคะ ถ้าพระฉันก็คือพระกินนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคือคำว่านิมนต์ค่ะ นิมนต์ก็สะกดนอหนูสระอิมอม้านอหนูต่อเต่าการันนะคะ หมายถึงเชิญ อาพาธค่ะ ออ่างสระอาพอพานสระอาทอทง อาพาธหมายถึงป่วยนะคะ พระป่วย ต่อมาค่ะจำวัดนะคะ พระจำวัดก็คือพระนอนนั่นเองนะคะ จอจานสระอำวอแหวนไม้หันอากาศดอเด็กนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะทำวัดนะคะ ถ้าพระทำวัดคือพระสวดมนต์ค่ะอันนี้คือคำที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ หรือพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ ที่เราจะมีคำสุภาพใช้กับท่านนะคะยังมีอีกนะคะ เช่นถ้ามรณภาพนะคะ ก็คือตายนั่นเองนะคะ มรณภาพค่ะนี่ก็คือตัวอย่างที่ครูเนมานำเสนอให้ได้ทราบกันนะคะคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามครูได้หรือว่าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ ครูเนนำพื้นฐานมาให้เพื่อนักเรียนได้ต่อยอด หรือบางคนทราบแล้วก็ได้นำในส่วนนี้ต่อยอดให้กับตนเองก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube เพจ Facebook หรือว่าใครที่สะดวกเข้าไปฟังใน tab2read หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 1414 ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ